ทุกคนพบกับช่อง May วิ้งเกอร์ Channel อีกแล้วนะคะ มาต่อ อี พี สองกัน เราจะมาแกะถุงอันนี้ให้ทุกคนดูนะคะ หลังจากที่เราได้ตั๋วมาแล้ว แล้วก็แกะกล่องแล้วก็ได้ของรางวัลมาแล้วนะคะ และนี่ก็คือห่อนะคะ รู้สึกว่าปกติเฮ้ยทำไมมีสองห่ออยู่ด้วยกันนะคะมามาดูกันอ่ะแกะเลยจ้าตากล้อง <laughs> ใช้ตากล้องแล้วหนึ่ง
จับให้ด้วย
อ่ามาเลยจ้า
อ้าว ไม่เข้า จับตรงนี้ขึ้นมาหน่อย เออ
เราต้องเคยเราต้องมีคนเคยได้ยินนะ ฟันแทงไม่เข้า
เขาเรียกว่าฟันเหยิน
คืออันนี้เรา นี่ค่ะทุกคน ตัวนี้น่ารักจัง ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
เกิดทันเหรอ
ไม่ทัน อ่ะตอนแรกนึกว่ามีสองห่อ สรุปสองห่ออันนี้ประกอบกัน ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ชื่อ
โบตัน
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 โบตัน มาแกะกันค่ะ แกะ วันนี้จะมาให้ดาวกล้องช่วยแกะนะคะ เพราะว่าอู้จะแกะเองได้นะคะ
อ้าว หยิบออกมาให้หมดก่อนเลย
ไม่จำเป็นต้องให้ตากล้องช่วยแกะค่ะ
นี่ คูวอ
โอ้นี่ค่ะโอ้โอ้หน่อยเราเสียวเสียวเสียวตรงซอยมากเลย ว้าวว้าย
โอ้ย
ทุกคนเราไม่ชอบเสียงไอ้ตอนที่แบบปะแปะ
ไม่ตัดตัด ตัดซองเลยก็ได้ลูก เนี่ย ตัด
ตัดซอง
อ่ะ ยื่นมือไหม
ชิบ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 
เปิดดีๆ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เปิดแบบลุ้นๆหน่อยดิ
ขอให้ได้ทอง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 
ถ้าเปิดมาแลกทองนี่
ไม่ได้
อ้าว อ่ะ ขนมเก็บก่อน
โบตัน โบตัน อันที่สองนะคะจะเป็น
คูรามะ
คุรามะกับปิน
มาตัดหัวเลย นี่คือปีศาจจิ้งจอก คุรามะ
ปีศาจจิ้งจอก
ระวังนิ้ว
ปีศาจจิ้งจอกโอเค
หยิบมาลุ้นสิ
ทองทองทองอุ๊ยหยิบไม่ได้
โอ้ ได้เปล่า
ได้ใบเดียวอุ้ยได้สองใบ
โอ้ หยิบมาไม่ได้
โอ้
มีลุ้นเล่นเลยเธอเนี่ย
เออต้องต้องเอาต้องต้องเอาอันพิเศษพิเศษถ้ามันพิเศษเอาไปแล้ว อันนี้ไม่ไปอันนี้ไอ้
นี่ไง อันนี้คูวาบาระ
คูบาวาวะอืมแต่ อย่าให้มันโดนกันนะคะ ถ้าโดนการสิ่งเดียวที่พ่อจะพูดเลย โอ๊ยเม เออ ไม่โดน ไม่โดน
มันจะเข้าได้ไงล่ะลูก
ถ้าเราตักโดนการนะคะ สิ่งที่พ่อจะพูดเลย เขาจะทำหน้า <sighs> นี่คือสิ่งเดียวนะคะที่พ่อชอบทำเวลา แบบท้อแท้ ไม่ได้ค่ะ ได้เป็น อันนี้เรานะว่าหน้าแบบเป็นตัวตลก ดูดิ
ไม่
หน้าตาก็คือตัวตลก
ซูซูกิ
มากเลย ส่วนตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวร้าย ตาแดงมาเชียวเลย
ใครบอกทีมพระเอกฮิเฮ
อ่ะ
ปล่อยขึ้นมังกรดำ
อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะคะ
ก็เธอไม่เคยดูแล้วเรื่องนี้
เดาด้วยค่ะ
อ้าว พัวปะละซ้ำอีกแล้ว
ไม่เคยเห็นเรื่องนี้ให้พ่อดูเลย ไม่เคยนี่ไม่เคยเห็นจริงๆ
อุ้ย พออ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยหนูยังไม่เกิด อุ้ย
อย่าตัดตรงกลาง
พ่อมีโมเดลด้วย
ดูอันนี้ค่ะอันนี้นะคะ คือตัวยง เอฟ ซี แททู อุ้ย
อะไร
นี่การ์ดทอง
ไม่ใช่ นี่การ์ดระดับนั่นเฉยๆ อ่า <laughs>
เห็นไหมก็ได้
อืม
ได้ไปวิวามาแล้ว
อืม
ไหนๆก็ต้องมีสักห่อเราจะบอกเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราซื้อแบบนี้มาแพ็คหนึ่งนะคะทุกคน เราจะเจอใบ แบบวิบวับหรือใบทองนะคะ เพราะว่าในในแพ็คหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีหนึ่งใน ในวิบวับหรือว่าแพ็คทอง ถ้าถ้ามีบุญนะคะก็จะได้
มีบุญ
ก็จะได้ ทอง ไม่มีบุญค่ะ
<laughs>
ไม่มีบุญค่ะ
ก็ก็เธอใช้บุญแกะไปแล้วนี่ไง
อันนี้ค่ะตัวที่เราชอบอือสเกะนะคะ เออไม่ใช่โวตัน
โบตัน ยูสุเกะพระเอก
ไม่รู้จักบุสเกะคือใคร
เฮ้ยพ่อแกะ ถึงห่อข้างล่างวะเนี่ย
ทองทองทอง
มันไม่ทองแล้ว
ทองต้องทองเพราะอย่าพูดอย่างนั้น
แพ็ค แพ็ค ยกเว้น เอส เอส อาร์ นู่น เวอร์ ไม่มีแล้ว
เฮ้
เวอร์
ทำไม เหตุใดเอาเจ้าจึงเป็นเช่นนี้ ทำไมนะทำไมนะ เหลือสองห่อสุดท้ายนะคะ ขอได้ค่ะ อุ๊ย เขาหน้าเหมือนคนแก่เลยอะ
ใช่ แต่เวลาปล่อยพลังสูงสุดจะกลับกลายเป็นสาว
นี่ไง
เขาเรียกว่าเกณฑ์ไข่
ขาว
อาจารย์ของพระเอก
เมื่อเราถึงใจเธอ
ไม่ได้หรอกรู้อยู่แล้วเอามาเก็บ
ค่ะอุ้ย เมื่อกี้เขาเป็นหนุ่มสาวสาวสาวเอออ่าสาวสาวสาวเออ เหลือห่อสุดท้าย
อืม
เป่าพลังพิเศษไปแล้วนะคะ
หมดแล้ว
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
ถ้าเธอได้เธอว่าเธอได้ เอ ส อาร์ แล้ว
ขอให้ได้
แหมไม่ได้โชคดีขนาดนั้นหรอกเธอ
ขอให้ได้ ขอให้ได้ขอให้ได้ เออ หยิบไม่ได้
พ่อเปิดไปกี่แพ็คแล้ว ไม่ได้หรอกวางเถอะ ไม่ ได้
เอส เอส อาร์
ที่ไหน
เฮ้ยเหมือนโคนันยอดนักสืบ
ไม่ใช่ โอเคยัง
อืม
โอเคงั้นจะจบรีวิว
อาจารย์ครับ
โอเคยัง
โอเคมาก บ๊ายบาย อันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ บาย